คำทำนายดวงชะตาประจำปี 2569 ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าดูโชคดีที่สุด ราศีมังกร ปีแห่งการวางรากฐานชีวิตใหม่ทั้งระบบ ปี 69 ของชาวราศีมังกร เป็นปีแห่งการจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ ตั้งแต่เรื่องบ้าน ครอบครัว งาน ไปจนถึงทิศทางชีวิตระยะยาว ช่วงต้นปีถึงกลางปี คุณจะรู้สึกชัดเจนว่าบางเรื่องจำเป็นต้องจบลง เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามา โดยเฉพาะความสัมพันธ์เก่า งานเดิม หรือวิถีชีวิตที่ไม่ตอบโจทย์แล้ว การเงินจะถูกบังคับให้คิดยาววางแผนจริงจัง ไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่ต้องบริหารเงินเป็น หลังเดือนมีนาคมเป็นต้นไป คุณจะกล้าเริ่มตัดสินใจเรื่องใหญ่ ทั้งเรื่องบ้าน เรื่องธุรกิจและความรัก บางคนอาจเริ่มวางแผนครอบครัว บางคนเปลี่ยนโครงสร้างครอบครัวทั้งหมด ช่วงกลางปีเป็นต้นไป คุณต้องเลือกระหว่างความมั่นคงแบบเดิม กับความสุขแบบที่หัวใจต้องการ และในช่วงปลายปีการงานเริ่มนิ่งมั่นคง เห็นผลลัพธ์จับต้องได้ชัดเจน ราศีกุมภ์ ปีแห่งอิสรภาพทางตัวตนอย่างแท้จริง ปีนี้คือปีที่คุณจะพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามความคาดหวังของใครอีกแล้ว ช่วงต้นปีคุณจะค่อยๆปลดเปลื้องภาระเก่าๆ ทั้งงานเก่า ความสัมพันธ์เก่า และบทบาทที่ไม่ใช่ตัวคุณ เสน่ห์ของคุณจะมาในแบบที่ไม่ต้องพยายาม แต่กลับดึงดูดผู้คนเข้ามาเอง ช่วงกลางปีความรักจะมาแบบไม่คาดคิด บางคนเจอคนใหม่ บางคนเจอคนเก่ากลับมาเคลียร์ใจ และในขณะเดียวกัน โอกาสทางการเงินจากเส้นทางใหม่เริ่มเปิดขึ้น ช่วงครึ่งปีหลัง ชื่อเสียงการยอมรับและความโดดเด่นทางสังคมจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน หลายคนจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมชีวิตครั้งสำคัญ ราศีมีน ปีแห่งการปลุกพลังจิตวิญญาณขั้นลึก ปีนี้คุณจะเริ่มด้วยการตัดคนที่ดึงดูดพลังของคุณออกไปอย่างจริงจัง คุณจะเริ่มหันกลับมาโฟกัสตัวเองอีกครั้ง ช่วงต้นปีถึงกลางปี คุณจะพบพรสวรรค์ใหม่ที่คุณไม่เคยใช้มาก่อน หลายคนจะเริ่มสนใจศาสตร์พลังงาน การบำบัด การเยียวยา หรือการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ความฝันในตอนกลางคืนจะชัดลึกและแม่นยำเป็นพิเศษ ช่วงกลางปีเป็นต้นไป การเงินจะค่อยๆมั่นคงจากความสามารถของตัวคุณเอง ไม่ต้องพึ่งใครเหมือนอดีตที่ผ่านมา คุณจะได้พบเครือข่ายใหม่ที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดเยอะ บางคนจะมีผลงานถูกเผยแพร่ตีพิมพ์ หรือสร้างชื่อเสียงจากความสามารถเฉพาะตัว ราศีเมษปีแห่งการรีเซ็ตชีวิตรอบใหม่ ปีนี้คือปีที่คุณปิดวัฏจักรเก่าอย่างเด็ดขาด เพื่อเริ่มต้นวัฏจักรใหม่อย่างยาวนานกว่า 28 ปี ช่วงต้นปีคุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตถูกเขย่า ถูกดันออกจากโซนแห่งความปลอดภัย แต่ทั้งหมดนี้คือการเตรียมให้คุณพร้อมสำหรับประตูบานใหญ่ในชีวิต คุณจะเจอกับความสัมพันธ์เชิงกรรมแรงมาก ทั้งในฐานะคนรัก คู่แข่ง และศัตรูที่เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนชีวิต ช่วงครึ่งปีหลังคุณจะเริ่มชัดเจนว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จระดับสูง รายได้จะเพิ่มขึ้นตามระดับความกล้าตัดสินใจ บางคนเปลี่ยนอาชีพแบบพลิกชีวิตไปเลย ราศีพฤษภปีแห่งอำนาจเสน่ห์และบารมี ปีนี้คุณจะเริ่มรู้ตัวว่าคุณมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างมากกว่าที่คิดไว้มาก ช่วงต้นปีถึงกลางปี การงาน ภาพลักษณ์และชื่อเสียงจะโดดเด่นชัดเจน ผู้คนจะมองคุณเป็นผู้นำ เป็นศูนย์กลาง เป็นผู้มีบารมี ช่วงกลางปีเป็นต้นไป คุณจะเกิดขึ้นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง คุณจะเริ่มไม่ยึดติดกับวัตถุมากเท่าเดิม แม้รายได้จะเพิ่มขึ้น โอกาสทางการเงินจะเข้ามาผ่านคนมีอำนาจ คำเตือนสำคัญคือ อย่าใช้อำนาจด้วยความกลัว แต่ให้ใช้อำนาจด้วยความเมตตา และราศีเมถุน ปีแห่งชื่อเสียง โอกาส และการขยายตัวครั้งใหญ่ ปีนี้คุณจะเริ่มต้นด้วยบทบาทผู้นำโดยธรรมชาติ คำพูด ความคิด และคอนเทนต์ของคุณจะส่งผลต่อผู้คนจำนวนมาก ช่วงต้นปีถึงกลางปี คุณจะรู้สึกถึงแรงกดดันที่ต้องเติบโตรวดเร็วขึ้น นี่คือโอกาสทองในรอบ 28 ปีสำหรับการสร้างชื่อเสียง สร้างฐานะทางสังคม ครึ่งปีหลังความฝันของคุณจะทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เครือข่ายใหม่จะขยายออกไปไกลกว่าที่เคย บางคนกลายเป็นบุคคลสาธารณะอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนมีบทบาทในชุมชน